เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls ผมก็มาเปิดกาชาอิจิโกะกับยูฮาบักนะครับ ซึ่งจะปล่อยไปไว้ไม่ได้เลยต้องจัดหน่อยแล้ว มาวันที่ 25 เดือน 10 ถึงวันที่ 4 เดือน 11 นะครับ ก็มาเยอะพอสมควร ใครอยากรอดูสิ้นเดือนก็ดูได้นะ แต่ผมตอนนี้ต้องการอิจิโกะ ต้องการอิโนเอะยูฮาบักไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่ แต่ต้องการ 2 ตัวนี้นะครับ หลังตู้ก็มีไอเซนที่ว่าดูดีนะครับลูเคียพอเล่นได้นะ ที่เหลือนี่แบบเสี่ยงตายแบบสุดๆครับนึกว่ากับระเบิดเลย ซึ่งตัวนี้ผมก็มีอิชินกับอิเซะครบแล้วนะฮะ5/5เวลม่วงเรียบร้อย ก็ขอเป็นตัวไหนก็ได้อย่า2ตัวนี้ก็พอที่เหลือได้หมดนะครับ เออดิ rate 4.5 หลุด rate 1.5 ครับ การันตี step ที่ 5 และ 10 นะครับ แล้วก็ขอพูดคร่าวๆของตัวหน้าตู้หน่อย อิจิโกะม่วงนะครับ เป็นยมทูตสังหารยมทูตสังหาร Stand Return ครับ ตัวนี้ค่อนข้างแรงมากนะครับ มี 2 ลิงก์ครับ ความเสียหายแรง 20% กับลดคุณทำแรง 12% นะฮะเป็นตัวเล่นใน 2 เวียนนะครับ แรงระดับฮิต2มีฮิตไม้ตายด้วยติดสถานะ แพ้ชะกันบวก 60 ออนแรงอีก 40 กลายเป็น 100 นะฮะ กลายเป็น 300% แล้วติดพลังวิญญาณอีก 80 กลายเป็น 380% แล้วค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ แล้วก็มีทางด้านของลิงก์อีก 20 กลายเป็นแรงประมาณ 400% แบบเพียวๆนะครับ ค่อนข้างดี ต่อไปอิโนเอะตัวนี้ใช้ในโหมด PVP หรือว่าโหมดต่อสู้ครับ มนุษย์สังหารหัวหน้าหน่วยครับ ตัวนี้สาย ATK แน่นอนนะฮะ แล้วก็ลิงก์ลดความเสียหายที่ได้รับ 20% ครับ เป็นตัวโจมตีไกล มีทะลุกาศสีน้ำเงิน สามารถเล่นในด่านผู้กันได้นะฮะ มีฮิตปกติบวก2 Super Armor ครับศัตรูฟื้นฟูไม่ได้ไร้เทียมทานชั่วขณะตอนเริ่มจะลวงสถานะไร้เทียมทานบล็อกการตายเกิดของศัตรูนะครับ ถึงจะใส่ลิงก์ตายเกิดก็ถูกบล็อกนะฮะ เลือดครึ่งหลอดถึกขึ้น 50% เลือดครึ่งหลอดโจมตีแรงขึ้น 50% ครับ 10 วิแรกรับไปเลยฮิต1นะครับ แล้วก็เฉพาะต่อสู้ครับอมตะชั่วคราวของอิโนเอะครับ ถือว่าผมให้ตัวเนี้ยเป็นโนหนึ่งของในโหมดต่อสู้เลยนะสำหรับอิโนเอะเขียวตัวนี้นะฮะ ถึงจะโดนเรนจิปราบก็ตาม แต่ว่าตามหลักแล้วอ่ะคือตัวไหนก็เอามันไม่ลงนะฮะ ต่อไปเป็นยูฮาบักนะฮะ ตัวนี้โคตรดีบอกเลยว่าของโคตรดี และสังกัดสังหารฮอนโลสังหารและสังกัดครับ ถ้า2เป็นวอลเทคแบบติดตามนะครับ มีลิงก์ลดคุณทำแรง14 แล้วก็มีธุรกาศสีแดงด้วยนะครับ แล้วที่เด็ดๆเลยก็คือการเก็บแต้มครับ ก็คือการฆ่ามอน 20 ตัว 40 ตัว 60 ตัว และ 80 ตัวนะครับ ฆ่า 20 ตัวก็ damage แรงขึ้น 20% นะครับ ถ้าโจมตีสีแดงนะ ถ้าโจมตีสีแดงก็คือการโจมตีปกติ แล้วก็ skill ต่างๆนั่นนะฮะ ยกเว้นทำให้ตายนะฮะ แรงขึ้น 20% แล้วก็ ความเสียหายแรงอีก 40% นะครับขึ้นมาเลยเมื่อเราฆ่ามอน 40 ตัวฆ่ามอน 60 ตัวไม่ตายแรงขึ้น 60% เดี๋ยวมันจะไปบวกกับความเสียหายไม่ตายเนี่ยฮะ 60% กลายเป็น 120% นะครับเท่ากับว่าฆ่ามอน 40 ตัวเอ้ย 60 ตัวแล้วไม่ตายเราจะแรงมากนะครับเหมือนมีฮิตไม่ตาย1เลยนะฮะ ฆ่ามอน 80 ตัวใช้ถ้าไม่ตายได้2ครั้งครับไม่ตายแรงไม่พอแม่งแอบใช้ได้2ครั้งอีกเกิน นะฮะ ขอบเขต ตีกว้างนะครับความเสียหายแรง 40 นะฮิตบวก2ฮิตบวก2ติดสถานะ 80 280บวก40 320 ทีมปาร์ตี้Strong Attack Recharge ออก skill รีเร็วขึ้น 20% 320 แต่ว่าจะมาบวกอันนี้อีกนะฮะ 340 380 นะฮะแต่มีไม่ตายแรงและใช้ไม่ตายแรงได้ตั้ง2ครั้งนะครับ ก็อาจจะเบากว่าอิจิโกะแต่ว่านั่นแหละของมันดีเล่นง่ายนะฮะ มีตัวนี้แบกได้ยาวๆนะครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ผมมี10 step อะ 2,200 เม็ดมาจัดกันเลยแล้วกัน step ที่1ไม่ได้ครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ อย่าได้ตัวซ้ำก็พอนะ step ที่2ผีเสื้อ2ตัวครับ ไม่ได้ครับ เริ่มจะโมโหแล้ว step ที่3ครับ3ก็ไม่ได้ครับ step 4โอ้ โคตรเกลือ step 5ฮะ โอ้ถ้ามันจะเกลือขนาดนี้เอาของดีมาหน่อยได้ไหม step 5เนี่ยหน้าตู้จัดมาเลย โอ้โห แม่งเกิน
見たこともない観察対象を見つけ、それがこちらの予想を次々と超えてくる。これが喜びでないなら一体何だ。
มายูริเลยเนี่ยอย่างเงี้ย เฮ้ย ถามว่าดีไหมโอ้โหตัวหลังตู้สุดเลยเอาอะไรมาดี ตัวเดียวด้วย โอ้โห5 step โคตรเกลือและแม่งให้ตัวแบบอย่างเฮียมาเลยอ่ะโอ้โห เค็มเกิน ไอกาชาที่แล้วก็เค็ม กาชานี้ยังจะเค็มอีกเหรอ ใจคอ โอ้โหทำด้วยอะไรเนี่ย ทำด้วยอะไร10 step นี่ถ้าเปิด5 step นี่เราแอบไปร้องไห้ละ นะ หลุด rate มาสักหนึ่งเถอะ
護廷13隊の誇りにかけて。
หลุด rate มาทั้งที ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
私が死なへんかったらね。
โอ้โห เอ้ามา2เว้ย โอ้โห มา2แต่ตัวซ้ำ เยี่ยวเหนียวแล้วตอนนี้ หนึ่งตัวด้วยนะ โอ้โห
大丈夫。
โอ้โห อะไร อะไร โอ้
護廷13隊の
โอ้ โคตรอภิมหา double เกลือเลยฮะ โอ้โห ไม่น่าเปิดเลยฮะ ละลายเพชรไปแล้ว 2,200 เม็ดครับ โอ้ ไม่ให้ดูได้ไหม ท้อ ดูดิ ดูเค2ซึ่งก็พอเล่นได้ด้วยนะ หลุด rate มา2โอ้โห มายังไงเนี่ย3เลยหลุด rate มา3เลย มายุริมา1ตัวท้ายตู้เสร็จ กูลาท้อ ก็ขอพักฟาร์มเกลือไว้เท่านี้ครับ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ทุกคนไว้อะไรให้ผม1 นาทีแล้วกัน เฮ้อ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ โอ้